รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
พรรคเพื่อไทยขอถอนตัวจากการร่วมมือ และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล พรรคร่วมใหม่ และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วม และพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน
บ้านเนี่ยเราทำอ่ะกลายเป็นว่าคนเนี่ยอยู่ในกรงนะลิงอิสระ ลิงแสมเนี่ยมันมีความดุร้ายอยู่แล้ว แล้วการคุ้มครองเนี่ยคุณออกกฎหมายคุ้มครองมาแล้วทำไมคุณไม่ดูแล
เรื่องของการฟื้นฟูเนี่ยสำคัญมากเลย ท่านก็เห็นว่าบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยได้รับผลกระทบมากเลยนะครับ โดยเฉพาะวงในเนี่ยวงสุดในสุดเนี่ยก็บ้านทั้งหมดนี่ก็ เสียหายหมดเลย ไม่สามารถจะ ซ่อมแซมได้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ตัวจริงสนามข่าวค่ะ สัปดาห์นี้อยู่ด้วยกันกับดิฉันชนทิชารอดกันภัย และคุณสัตคุณตันทวีวิวัฒน์ค่ะ
ตัวจริงสนามข่าวยังคงเกาะติดสนามการเมืองกันต่อนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจับตาการจัดตั้งรัฐบาลโดยเพื่อไทยครับ ซึ่งก็แน่ชัดแล้วนะครับว่าทางเพื่อไทยนั้นจะไปจับมือกับขั้วใหม่ โดยมีก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน ขณะเดียวกันครับเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีท้ายที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถูกเลื่อนออกไปครับ
ค่ะและนอกเหนือจากการที่พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแล้วนะคะ สิ่งที่น่าจับตาหลังจากนี้ค่ะ คืออนาคตของเพื่อไทยรวมถึงพรรคก้าวไกลด้วยว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่านอกเหนือจากการไปเป็นพรรคฝ่ายค้านแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ต้องรอดูหลังจากนี้คือการยุบพรรคเพื่อที่จะซ้ำรอยกับอนาคตใหม่หรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ มีปมการล้มล้างกฎปกครองที่อยู่ในระหว่างขั้นตอนของการตรวจสอบค่ะ
การจัดตั้งรัฐบาลของไทยยังดูไม่เป็นรูปเป็นร่างมากนัก หลังนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภา สั่งเลื่อนการประชุมรัฐสภาในวันที่ 4 สิงหาคม เพื่อโหวตเลือกนายกรอบที่ 3 เป็นครั้งที่ 2 อย่างไม่มีกำหนด โดยให้เหตุผลว่ารอศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยหรือมีคำสั่ง กรณีผู้ตรวจการแผ่นดินส่งศาลวินิจฉัย เหตุมติรัฐสภาที่ห้ามเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีรอบที่ 2 ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่พร้อมขอให้ชะลอการเสนอโหวตนายกไปจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย
ส่วนเรื่องนายกรัฐมนตรีก็ต้องรอ ศาลรัฐธรรมนูญ จะวินิจฉัยหรือมีคำสั่งอย่างไร ในวันที่ 16 อีกครั้งหนึ่ง
ท่ามกลางการรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แน่นอนว่าหลังจากนี้จะเกิดรัฐบาลพลิกขั้ว เพราะพรรคเพื่อไทยประกาศขอแยกทางกับทางก้าวไกลเป็นที่เรียบร้อย
พรรคเพื่อไทยขอถอนตัวจากการร่วมมือ และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล พรรคร่วมใหม่ ขอยืนยันชัดเจนว่าเราจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา 112 และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วม และพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน
หลังการประกาศแยกทางระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล ชัยธวัฒน์ ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็ตั้งโต๊ะแถลงทันที
MOU ไม่มีอีกแล้วทั้ง MOU 8 พรรค และ MOU ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลตอนที่เลือกประธานสภานะครับซึ่ง MOU ฉบับหลังเนี่ยส่วนสำคัญก็คือการเคยตกลงกันว่าจะร่วมมือกันผลักดันกฎหมาย หลายฉบับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพ และก็การนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองอันนี้ไม่มีอยู่แล้วเรื่อง112เนี่ยเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง ฝ่ายการเมืองจำนวนมากเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยไม่ได้ต้องการ ที่จะเห็นพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล
วันนี้พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย
การที่พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านอย่างสมบูรณ์นั่นเท่ากับว่าถูกปิดสวิตช์เสียเอง ทั้งที่ก่อนหน้านี้หาเสียงก่อนการเลือกตั้งไว้ว่ามีลุงไม่มีเรา จึงทำให้ชนะเลือกตั้ง แต่หลังจากการเลือกตั้งพลิกเกมกลายเป็นมีทั้งลุง ทั้งน้าทั้งป้าทั้งอาแต่ไม่มีเรา นักวิชาการอิสระด้านกฎหมายมองปรากฏการณ์การที่พรรคก้าวไกลไม่สามารถร่วมงานกับใครได้ นั่นเป็นเพราะพรรคก้าวไกลเล่นการเมืองแบบเด็กๆ
ไกลเองก็ตึงเกิน คือทำการเมืองแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าทำการเมืองแบบเด็กอะพูดแบบเด็กแล้วกัน คือเด็กถ้าฉันไม่ชอบกันฉันก็โกรธกัน แต่คนโตแล้วเขาไม่เป็นอะคนโตเขาคือถึงแม้ไม่ชอบที่หน้ากันเขาอาจจะนิ่งกันก็ได้ แล้วบางเรื่องมันจำเป็นต้องทำงานด้วยกันเขาก็อาจจะคุยกันได้ ใช่ไหมฮะอันนี้คุยแบบผู้ใหญ่อะแต่ก้าวไกลเนี่ย วิถีที่ดำเนินงานมาหรือวิถีที่แสดงออกเนี่ย มันทำการเมืองเหมือนเด็กอะ เหมือนเด็กอะ ไม่ชอบใครก็โกรธเลย นะซึ่งคนเป็นผู้ใหญ่เขาไม่เป็น นะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันเลยทำให้ตัวเองก็เที่ยวไปประกาศไม่เอาคนนั้นไม่เอาพรรคนั้นไม่เอาพรรคนี้ไม่เอาไอ้นั่นไม่เอาไอ้นี่ พอไม่ประกาศไปปุ๊บมันก็พันคอตัวเอง มันพันคอตัวเอง พอพันคอตัวเองก็เลยร่วมกับใครเขาไม่ได้สักคนหนึ่งสักฝ่ายหนึ่ง ซึ่งรวมถึงเพื่อไทยด้วยนะเพื่อไทยก็คงอึดอัดเหมือนกันและรวมทั้งพรรคร่วมหลายพรรคก็อึดอัดเหมือนกัน
สอดคล้องกับผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนจากนิดาโพลที่สำรวจความคิดเห็นเรื่องความผิดพลาดของทางก้าวไกลพบว่าร้อยละ 42.98 มองว่าก้าวไกลไม่ยอมยกเลิกบางนโยบายเพื่อให้ได้การสนับสนุนเพิ่ม ร้อยละ 11.68 ระบุว่าพรรคก้าวไกลทำตัวปิดกั้นตนเองทำให้ไม่ค่อยมีพันธมิตรทางการเมือง ร้อยละ 9.54 ระบุว่าพรรคก้าวไกลประมาทในการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่พรรคเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ร้อยละ 7.86 ระบุว่าปัญหามาจากพฤติกรรมของแฟนคลับพรรคก้าวไกลทำให้ไม่ได้รับการสนับสนุนในรัฐสภา ขณะที่ความเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการชุมนุมทางการเมืองเมื่อพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านพบว่าร้อยละ 35.19 ระบุจะมีการชุมนุมใหญ่แต่จะสามารถควบคุมได้ เส้นทางของก้าวไกลไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีปมการถูกยื่นยุบพรรคหลังธีรยุทธสุวรรณเกษรทนายความยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอให้พิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 หลังจากสมาชิกพรรคก้าวไกลมีความพยายามในการยกเลิกกฎหมายมาตรา 112 ที่อาจจะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ทีนี้เมื่อเห็นในตัวเนื้อร่างพระราชบัญญัติตัวชิ้นนี้แล้วเนี่ยเราก็ติดตามฟัง การให้สัมภาษณ์การให้ข่าวหรือการพูดถึงแนวนโยบายของทางพรรคเนี่ย ก็ยิ่งมีความ ชัดเจนมากขึ้น ว่าเขามีความประสงค์อย่างอื่นที่ซ่อนไม่ แจ้งแก่ประชาชนให้ละเอียดพอยิ่งมาได้รับฟังการอภิปรายของท่านวุฒิสมาชิกหรือท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาเนี่ย ทุกเสียงพูดตรงกันว่า ร่างพระราชบัญญัติของพรรคก้าวไกลเนี่ยค่อนในทางที่จะมีเจตจำนงเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่นะครับ
และเป้าหมายในการยื่นคำร้องต่อศาล เรื่องของปมล้มล้างการปกครองทนายธีรยุทธ์เชื่อว่าพรรคก้าวไกลอาจถูกยุบพรรคโดยอ้างอิงจากคำวินิจฉัยการยุบพรรคไทยรักษาชาติและคดีการจัดเวทีชุมนุมปราศัยเวทีธรรมศาสตร์จะไม่ทนที่มีการกล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์
สิ่งที่ ชัดเจน ที่ได้จากสองคำวินิจฉัยนี้ท่านพูดถึงตรงกันในลักษณะที่ พูดถึงความดำรงคงอยู่ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งท่านวินิจฉัยไว้เป็นบรรทัดฐานว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับความเป็นชาติ จะแยกออกจากกันเสียไม่ได้ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย เป็นระบอบประชาธิปไตยอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยของประเทศไทย ดังนั้นท่านจึงวินิจฉัยไว้ในบรรทัดหนึ่งว่า จะนำเอา หลักการปกครองของประเทศอื่นประชาธิปไตยแบบอื่นมาอธิบาย ประชาธิปไตยหรือเอกลักษณ์ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยนั้นน่ะไม่ถูกต้อง
คำวินิจฉัยของทั้งสองคดียังอธิบายพฤติกรรมกัดเซาะบ่อนทำลายด้อยค่าสถาบันจึงถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของไทย
ทันทีต้องเอาไปผนวกกับงบ
ดังนั้นคดีนี้จึงเป็นบรรทัดฐานที่ทนายความธีรยุทธ์มองว่าพรรคก้าวไกลนำโดยนายพิธาต้องยึดถือปฏิบัติอันเป็นองคาพยพของสภาผู้แทนราษฎร
และยื่นศาลในทันที นี่คือ
เรียกได้ว่าเรื่องของการเมืองต้องจับตาแบบวันต่อวันกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะและนอกเหนือจากปมการเมืองนะคะมีอีกปมหนึ่งค่ะที่ตอนนี้ยังเป็นปริศนานะคะคือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะเหตุการณ์นี้นะคะก็เป็นเหตุการณ์เกิดพลุระเบิดที่เกิดขึ้นนะคะแล้วนอกเหนือจากสาเหตุที่ต้องรอตรวจสอบนะคะก็ยังมีปมของการสร้างโกดังรวมถึงการเก็บสวยในพื้นที่ด้วยนะคะจากข้อมูลพบนะคะว่าพื้นที่บริเวณนั้นนะคะมีการลักลอบนำพลุเข้ามาแล้วนอกจากนี้นะคะก็พบว่ามีธุรกิจสีเทาอีกหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ
ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาก็คือเรื่องของการเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่าตามรายงานมีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนมากถึง300ครอบครัวจับตากันนะครับว่าหน่วยงานภาครัฐนั้นจะดำเนินการในการฟื้นฟูพื้นที่อย่างไรจะยังคงให้อยู่ที่เดิมหรือว่าจัดโซนนิ่งใหม่ลงสนามข่าวตรวจสอบเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณโชติมาจันคงครับ
มูโนะเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสประมาณ 10 กิโลเมตร ติดกับแม่น้ำสุไหงโกลก ชาวบ้านมูโนะส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพค้าขายเป็นหลัก รองลงมาคือรับจ้าง เหตุการณ์โกดังเก็บพลุย่านตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสระเบิด ส่งผลให้ประชาชนจำนวนกว่า 300 ครัวเรือน มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกว่า 100 ราย เสียชีวิต 12 ราย เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม จนถึงวันนี้กว่า 1 สัปดาห์ ยังไร้คนหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบ ทั้งฝ่ายปกครอง ผู้ว่าราชการจังหวัด รวมถึงกอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้า ที่ได้เงียบผิดปกติมาตลอดหลายวัน ทั้งๆที่เป็นผู้มีอำนาจอนุมัติ อนุญาต การเคลื่อนย้าย และประกอบกิจการค้าพลุ ดอกไม้ไฟ ตรวจสอบทั้งยอดสั่งซื้อและส่งขาย รวมถึงการประกอบกิจการค้าขาย แต่ไม่ได้มีการตรวจสอบติดตามว่าจะเก็บซุกพลุดอกไม้ไฟกันที่ไหนบ้าง ตัวจริงสนามข่าวได้หลักฐานคำสั่งกอรมน.ซึ่งยังมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่ปี 2552 โดยคำชี้แจงมุ่งจำกัดวงความรับผิดชอบของผอ.รมน.ภาค 4 ว่ามีอำนาจตรวจสอบและอนุมัติ อนุญาตแค่การเคลื่อนย้ายพลุประทัดและดอกไม้ไฟเข้ามาในพื้นที่ประกาศพรกฉุกเฉิน คือท้องที่ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสเท่านั้น ส่วนการเก็บรักษาหรือกักตุนในโกดังเพื่อรอส่งขายหรือเจตนาอย่างอื่น ยังเป็นอำนาจหน้าที่ของนายทะเบียนท้องที่ ส่วนประเด็นเรื่องส่วย เจ้าของธุรกิจรายหนึ่งในพื้นที่มูโนะเล่าให้เราฟังว่าเรื่องส่วยมีเส้นบางๆคั่นระหว่างการเรียกรับกับการขอให้รับ มีการเรียกเก็บส่วยเป็นรายเดือน ส่งให้เจ้าหน้าที่กว่า 30 หน่วยมานานแล้ว ร้านเล็กจะจ่ายหลักร้อย แต่ถ้าร้านใหญ่จะจ่ายหลักพันถึงหลักหมื่น เพราะต้องส่งยอดให้นายเดือนละหลายแสนบาท วันนี้ควรย้อนกลับไปดูว่ากติกาควรปรับอย่างไรให้เหมาะสม สมดุล เพื่อให้ชาวบ้านดำรงชีวิตปกติได้โดยไม่ผิดกฎหมาย ที่เป็นสาเหตุให้มีการเรียกรับผลประโยชน์จากการละเว้น หรือการติดสินบนเจ้าหน้าที่
มูโนะโกลกทางภูมิศาสตร์ก็จะเป็นพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศมาเลเซียแล้วก็มีแม่น้ำโกลกกั้นผ่านมีช่องทางข้ามไปเป็นสะพานรถข้ามสัญจรไปมาเป็นด่านทั้งที่โกลกแล้วก็ตากใบเนี่ยเป็นเรือข้ามวิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ยก็คือการใช้ราคาของสินค้าซึ่งต่างกันระหว่างพื้นที่ฝั่งนู้นถูกฝั่งเราแพงเราก็นำเข้าฝั่งเราถูกฝั่งนู้นแพงเราก็ไปขายเช่นข้าวสารเนี่ยเราก็ส่งฝั่งนู้นฝั่งที่นำมาขายฝั่งเราก็เช่นน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินน้ำมันพืชไม้นะครับเราก็ส่งวัวออกเป็นตัวเอาเข้ามาก็วัวชิ้นวัวเนื้อมีเรื่องการลักลั่นกันเรื่องราคาทำให้เกิดการค้าขายระหว่างชายแดนนะครับมันเป็นสีเทาผิดกฎหมายเป็นเพราะกฎหมายบัญญัติไว้เมื่อกฎหมายเนี่ยกติกาบอกว่าเป็นสิ่งที่ผิดเนี่ยมันก็จะเกิดสิ่งที่ว่าสองส่วนในการเรียกรับจากเจ้าหน้าที่นี่เจ้าหน้าที่มาเรียกรับส่วนหนึ่งการติดสินบนขอให้เจ้าหน้าที่รับเพื่อที่จะไม่ทำการมาจับจะมีเส้นบางๆการกระทำเดียวกันคือการจ่ายจากการเรียกรับหรือว่าการไปติดสินบนก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วผู้ที่เป็นสินค้าพิเศษเพราะว่าเป็นสินค้าควบคุมก็เกี่ยวเรื่องความมั่นคงด้วยก็อย่างที่บอกครับจะไม่เรียกว่าจ่ายส่วยหรืออาจจะเป็นชาวบ้านไปติดสินบนเจ้าหน้าที่ด้วยไม่ใช่เฉพาะตำรวจอะปกครองหรือกากรทหารมันอยู่ที่ใครพูดนะดูดีเท่านั้นเองแต่จะมีการจ่ายกฎหมายบอกว่าเป็นความเป็นไปได้ไหมว่าจะทำให้เป็นพื้นที่การค้าขายชายแดนผ่อนปลนอาจจะลดกฎหมายไม่ผิดเรื่องการติดสินบนหรือการเรียกรับมันก็จะหมดไปซึ่งชาวบ้านเราก็ค้าขายอะเราค้าขายอยู่แล้วเราก็ไม่อยากจะไปเสียเงินซื้อมาเราก็ลงทุนขายมาได้กำไรไม่มากก็ต้องไปจ่ายตรงส่วนนั้นถ้ากฎหมายบอกว่าเป็นความแก้กฎหมายให้เราหน่อยได้ไหมกฎหมายบอกว่าผิดเราก็ยกตัวอย่างอย่างกระท่อมเมื่อก่อนแก้กฎหมายกลับมาเป็นผิดแต่ฝั่งมาเลนี่พอแก้กฎหมายเป็นถูกก็กลายเป็นอีกเรื่องก็ค้าขายกันเหมือนเดิมที่ถูกกฎหมายและกติกามันไม่ดีก็แก้กติกาให้เราหน่อย
การส่งสินค้าข้ามแดนหากเป็นสินค้าผิดปกติหรือสินค้าต้องห้าม สินค้าที่ต้องขออนุญาตแล้วไม่ได้ขอ ย่อมไม่สามารถส่งผ่านด่านศุลกากรได้ จึงต้องส่งผ่านช่องทางพิเศษไม่ต้องเสียภาษี และไม่ต้องถูกตรวจสอบ หากเป็นพื้นที่ชายแดนด้านที่มีแม่น้ำกั้น จะส่งทางเรือใช้ท่าข้ามธรรมชาติตลอดแนวแม่น้ำโกลก และยังมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าท่าเรือท่าข้ามริมชายแดนไทยมาเลเซียส่วนใหญ่มีเจ้าหน้าที่สีเขียวคุมอยู่ และมีเวลาเปิดปิดท่าอย่างชัดเจน แต่ที่มูโนะเป็นพื้นที่ของขาใหญ่ฝ่ายการเมือง กรณีขนพลุประทัดดอกไม้ไฟในพื้นที่มูโนะเพื่อส่งข้ามแดนจะใช้วิธีส่งข้ามแม่น้ำโกลกโดยท่าข้ามอยู่ไม่ไกลจากโกดังที่เกิดระเบิดและโกดังที่พบดอกไม้ไฟเพิ่มซึ่งไม่เกิดระเบิดโดยโกดังที่ไม่ระเบิดนี้เป็นอาคารพาณิชย์พบพลุดอกไม้ไฟอีกกว่า2 ตันอยู่ห่างจากท่าข้ามแม่น้ำโกลกเดินไม่ถึง5 นาที ล่าสุดคนในกอรมน.ส่วนกลางซึ่งไม่เกี่ยวกับในพื้นที่ชายแดนใต้ได้เปิดข้อมูลใหม่เหมือนจะเบี่ยงประเด็นจากส่วยจากผลประโยชน์ก้อนใหญ่ที่กำลังแฉกันอยู่นี้รวมถึงเบี่ยงประเด็นจากความผิดพลาดเรื่องการตรวจสอบซึ่งกำลังโยนกันไปมาว่าเป็นความรับผิดชอบของใครกันแน่และตั้งประเด็นขึ้นมาว่ารูปแบบการระเบิดของโกดังที่มูโนะซึ่งทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ไม่ใช่การระเบิดของพลุดอกไม้ไฟหรือประทัดล็อตใหญ่จำนวนมากธรรมดาธรรมดาเนื่องจากวัตถุไวไฟเหล่านั้นเมื่อระเบิดแล้วแรงระเบิดจะกระจายออกในทิศทางด้านข้างหรือด้านบนซึ่งก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าโกดังที่เกิดระเบิดอาจเป็นแหล่งกักเก็บน้ำมันเถื่อนด้วยหรือไม่และมีการเก็บพลุดอกไม้ไฟบังหน้าส่วนการระเบิดแล้วเกิดหลุมใหญ่เหมือนกับการใช้ระเบิดแสวงเครื่องหรือดินระเบิดจำนวนมากทำให้อานุภาพทำลายล้างสูงกระจายทุกทิศทางจึงมีการตั้งข้อสังเกตว่าโกดังนี้เก็บแค่พลุดอกไม้ไฟใช่หรือไม่ เมื่อมีข้อมูลใหม่ออกมาแบบนี้ทั้งยังออกมาจากหน่วยงานรัฐที่มีส่วนรับผิดชอบเองด้วยทำให้เราต้องติดต่อขอพูดคุยกับอดีตเจ้าหน้าที่ EOD ชุดเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดซึ่งรับราชการอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มานานให้ข้อมูลกับเราว่าหลุมลึกที่เกิดจากแรงระเบิดมี2จุดเป็นไปได้ว่าเกิดจากสารเคมี Wi-Fi บางอย่างที่มีจำนวนมากอาจจะเป็นดินประสิวที่ยังไม่ได้ประกอบเป็นพลุหรือดอกไม้ไฟแต่ต้องเป็นดินประสิวชนิดที่รุนแรงมากหรือดินประสิวที่ยังไม่ได้แปลสภาพเป็นพลุก็อาจจะเป็นวัตถุไวไฟชนิดที่รุนแรงหากมีจำนวนมากพอและวางเฉพาะจุดที่เกิดหลุมขนาดใหญ่คือกองรวมกันแบบนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่หากมีดินดำดินประสิวด้วยจุดที่ระเบิดจะเกิดประกายไฟ หากจะพิสูจน์ให้พอถอเก็บสารระเบิดในที่เกิดเหตุก็จะรู้ควันที่เกิดจากการระเบิดสามารถบอกประเภทของดินระเบิดได้เช่นกันแต่คำถามคือดินประสิวที่ยังไม่แปลงสภาพเป็นพลุจะมีการส่งขายในฝั่งมาเลเซียได้ด้วยหรือไม่เป็นเรื่องที่น่าสงสัยเช่นเดียวกัน สังคมยังตั้งข้อสังเกตตามที่มีรายงานคำสั่งกอรมน.
ห้ามครอบครองพลุดอกไม้ไฟเกิน 10 ดอกต่อคน ใครครอบครองจำนวนมากกว่านั้นโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผอ.รมน.ภาค 4 หากถูกตรวจสอบพบหรือถูกจับกุมได้ก็จะมีความผิดฐานเดียวกันกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายหรือกลุ่มก่อความไม่สงบแต่เมื่อดูข้อหาที่ตำรวจแจ้งสองสามีภรรยาเจ้าของโกดังพลุระเบิดกลับมีแค่ข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหายรวมทั้งความผิดตามพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดหรืออาจสู้คดีได้ว่าไม่ใช่คนประมาทเพราะไม่ได้อยู่ในขณะเกิดเหตุและอ้างว่าเป็นความประมาทของช่างเชื่อมโกดังที่เสียชีวิตไปแล้วหรือไม่ ส่วนมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบที่นี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าจะเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของแต่ละหน่วยงานที่จะดูแลโดยเฉพาะในส่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เรื่องของการฟื้นฟูเนี่ยสำคัญมากเลยท่านก็เห็นว่าบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยได้รับผลกระทบมากเลยนะครับโดยเฉพาะวงในเนี่ยวงสุดในสุดเนี่ยก็บ้านทั้งหมดนี่ก็ เสียหายหมดเลยไม่สามารถจะ ซ่อมแซมได้นะครับ เมื่อกี้ก็ประชุมปรึกษาหารือกันว่าแนวความคิดเนี่ยอยากจะ ใช้วิธีเรียกว่าจัดรูปที่ดินใหม่เลยนะครับตรงนี้มีปัญหาอะไรบ้าง พื้นที่เดิมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับแล้วบ้านเนี่ยเสียหายหมดเลยเนี่ยก็อยากที่จะจัดรูปใหม่เลยตั้งยกระดับดินมาให้ไม่ให้น้ำท่วมด้วยทำระบบสาธารณูปโภคเช่นระบบระบายน้ำใหม่ นั่นคือประปาไฟฟ้าก็จะเข้าได้ง่ายขึ้นก็อยากจะทำขณะนี้กำลังเร่งสำรวจข้อมูลแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ยเขา ประสานงานกันกับกรมโยธาเพื่อจะดูรูปแปลงเดิม ทั้งหมดเนี่ยต้องเอานำเสนอประชาชน ถ้าประชาชนเขาคิดว่าจะร่วมกันทำอันนี้เราทำได้เลยเร็ว ทำได้เร็วเลยคือแบ่งแปลงใหม่จัดรูปใหม่เลย
และสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายซึ่งมีปัญหาทั้งเรื่องของความแออัดและปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเตรียมสั่งการใช้แนวทางการปฏิรูปที่ดินเพื่อจัดรูปแบบใหม่ก่อนจะนำให้ประชาชนมาพิจารณารวมถึงจะมีการพิจารณาเรื่องแหล่งเงินเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเสียหายให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ โชติมาจันคงตัวจริงสนามข่าวรายงาน
เดี๋ยวรอดูความชัดเจนนะครับในเรื่องของการตรวจสอบเพิ่มเติมเห็นว่ามีรายงานล่าสุดว่าบิ๊กโจ๊กลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตนเองนะครับ
ช่วงนี้ก็พักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามปมปัญหาการค้าลิงแสมข้ามชาติท่ามกลางปัญหาลิงแสมออกอาละวาดในหลายจังหวัดทั่วประเทศแล้วกลับมาตัวจริงสนามข่าวค่ะ
บ้านเนี่ยเราทำอ่ะกลายเป็นว่าคนเนี่ยอยู่ในกรงนะลิงอิสระ อันนี้มันคือลิงแสม ลิงแสมเนี่ยมันมีความดุร้ายอยู่แล้ว